สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวสกุชชี่กันนะคะ จะเป็นสกุชชี่ที่เพิ่งได้มาใหม่นะคะ ไม่แน่ใจว่าของแท้หรือของปลอมหรือเปล่าก็ ไปดูกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้นะคะจะเป็นลิงนะคะก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเสือค่ะ แป๊บหนึ่งนะ
เก่งมันมาเอาอ่ะมาเอาอ่ะกูจะเอาไปเดี๋ยวนี้กูจะเอาอ่ะ กูไม่ยอมอ่ะมาเอากูจะเอาอ่ะ มาฮื้อมันจะเอานี่คือที่สองใหม่
นะคะเริ่มกันเลยดีกว่าเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้นะคะจะเป็นลิงค่ะ หอมสโลนะคะ แล้วก็นิ่มมากๆด้วย
เดี๋ยวพูดง่าย
แล้วอันต่อไปนะคะจะเป็นเสือค่ะ เสือก็มีนี่เหมือนกันสโลเหมือนกันนะคะ แล้วก็ จะมีอีกอันนึงนะคะที่เป็นของ กุชชี่ที่ได้มาใหม่เหมือนกัน แต่ว่าแม่ยังไม่ให้เล่นเพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันเช็คมาหรือยังนะคะ เดี๋ยวให้ดู
อ๋อแล้วมาเอาเบอร์ไผ่มาฮู้โทรมานะ
อันนี้ นี่ดูดิ
เก๋ก็ยังการอยู่
เห็นไหม
เออ
มันแข็งมากแล้วมันก็ไ
เพราะว่าโทรศัพท์เก๋ถ้ามันเป็นเบอร์ที่กับเก๋
ม่สโลว์ด้วย
มันจะบล็อกขวางเลย
เหมือนมันไม่ใช่ของแท้อะแต่อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆเพิ่มกันด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนกดติดตามเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีฉลอง10 ซับแน่ๆ <laughs> แล้วก็อย่าลืมไปกดช่องนฤบลศรีพุ่มไข่นะคะ search เป็นภาษาอังกฤษแล้วจะเจอพวกหนูอยู่ค่ะ กดเลย และอย่าลืมกดช่องนัสมี่ Channel ด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ช่องเพื่อนทั้งนั้นเลยนะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ